อ่าโดนพี่พอดีเรียบร้อยแล้วเต้ย
อ่าปลาช่อนจ้า โอ้โห
เอาเอาเอ๊ะนี่
เหลือพอแกงเลยครับฝีมือนี้โหดูดูดู
นี่ครับ
นี่ฮะ
เต็มเลยนะครับ
เต้ยเต้ยต้องขับรถไปเอากุญแจแล้วกัน
นี่นี่นี่ปลาตะเพียนนะ
ปลาตะเพียนเต้ยต้องไปเอารถไปเอารถพี่มณีมาไม่ใช่ดิไปเอากุญแจพี่มณีมาไปอันตราย เดี๋ยวก็เอาถังไว้เนี่ยเดี๋ยวพี่ดูเอง
เดี๋ยวเราว่านเดี๋ยว
เดี๋ยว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 เอาไว้ใกล้นั้น
ไว้ใกล้กระโดด
เอาหัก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 อันนั้นมาใส่ท่านผู้ชม
อ่า
โคมเดียว
รู้เรื่องครับผม
มันมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงวะ
ผม บอกแล้วผมไม่อยากจะว่านแหไงผมไม่อยากจะว่านแห
ได้ครับพี่อดุลเดี๋ยวผมจะแจ้งทางพี่ถาไปครับผม
เดี๋ยวไปตัดอันเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปตัดอันเนี้ยส่งให้พี่ถาด้วยนะเนี่ย
อืมได้ครับได้ครับนี่ผู้ชม
ส่งให้พี่ถาด้วย
นี่นะครับผม
นี่
สุดจัดครับได้ครับ
สุดยอดนะครับ
ดูปลาเกลือนหมดแล้ว
โอ้โหนี่นี่นี่เดี๋ยวรอคนเก็บปลานะฮะโคมเดียวจริงๆฮะ เกือบยี่สิบตัวนะครับ เดี๋ยวเราก็เอาอันนี้ก็ถินหมกไว้ก่อนเต้ยเก็บปลาก่อนค่อยไป
เนี่ย
ไปเลยเก็บก็ได้
อ่า
เนี่ย
เอาไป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 เก็บ
เก็บกันก็ได้
เอ้า
รถก่อน ไปเอากุญแจรถแล้วก็ล็อกรถด้วย ด่วน
เอาแค่ล็อกนี้ก็พอล็อกนี้เดินไปนี่
เออยาวไปถึงสะพานนู้นน่ะจบเลย
เพราะบ้านมันรกอยู่
เออ
ถ้ามันมีตัวก็หวานยาวไปเลยพี่
เออใช่ใช่
แล้วตอนนี้โอเค
อ่ะฝั่งนี้ฮะอุ้ยนี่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 อุ้ยปลาช่อนใหญ่ฮะท่านผู้ชม บอกเลยว่ารู้เรื่องนะฮะ โคมเดียวรู้เรื่อง บอกเลยวันนี้พี่มณีสุดยอดนะยกนิ้วให้นะครับใครที่ดูอยู่ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์
กดหัวใจด้วยนะครับผมฝากแชร์ด้วยครับติดตามด้วยครับผม ไป นี่ครับปลา
เราต้องว่านยาวตามคลองนะคลองยาว
อ่ะเอาหวานยาวครับหวานยาว
ต้องว่านยาวๆตามคลองต้องว่านอย่างนี้การว่านแหยาวต้องว่านอย่างนี้
ไปแล้วโอ้โห
ต้องว่านแบบนี้
หวานยาวนะฮะ
ใช่ถ้าเราว่านบานนะมันจะเต็ม
อ่า
นะครับ
มาดูมาดูกันครับท่านผู้ชม เฮ้ยมาอีกแล้วนี่นี่นี่
อะไร
จะได้ปลาช่อนอีกทีไหม
ขยะปะเนี่ย
ไหน
มันมีขยะลอยอยู่เมื่อกี้เนี่ย
ไหน โอ้ยนี่ได้ได้
วันนี้มัน
ได้ปลาหมอคางดำครับ
วันนี้ไหนนี่ครับ
นี่ไงนี่นี่นี่ปลาหมอนะปลาหมอคางดำเฮ้ยปลาหมอเทศเฮ้ยปลาหมอไทยตัวเบ้อเร่อเลยท่านผู้ชมโอ้
หมอไทยนี่ครับ
โห
อุ้ย ตามมือ
นี่นี่นี่เดี๋ยวค่อยดู โอ
นี่ครับผม้
ตัวเท่าฝ่ามือนะฮะ
เก็บเรียบครับผม
ที่นี่ก็จะเป็น อ๋อผมอยู่ ตอนนี้เราอยู่ตำบลคลองสองนะครับจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับผมผมพักกันอยู่ที่สมุทรปราการนะพี่มณีจะอยู่บางบ่อนะครับน้องเต้ยจะอยู่บางพลีใหญ่ส่วนผมก็จะอยู่มินบุรีนะฮะ เราก็อยู่คนละทิศทางมาเจอกันนะครับผม พี่มณี สุดยอดนะพี่
ครับผม
โอ้โห
ถ้าชอบใจคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ไลฟ์สดนี้เราก็ฝากด้วยนะครับผม อืมมาพอดีเลยโอ้ยคนมาเก็บปลาแล้วโอ้โห เฮ้ยปลาสลิดด้วยนี่พี่
ไหนโอ้ปลาสลิด
โอ้โหท่านผู้ชม
ปลาสลิดก็มีนะ
ปลาสลิดก็มีนะปลาหมอใหญ่ก็มีดู โอ้ยตอนเย็นนี้นี่มีปลาแบกนะ
ผมได้ปลาเผาตัวหนึ่งพี่มณีได้ปลาช่อนเผาตัวหนึ่งพี่ได้อะไรเนี่ย
เออ พี่ได้คลิปไง
ปลาหมอ ปลาหมอปิ้งไง
<laughs> เอาหมอปิ้งฮะ นี่นี่นี่ ปลาสลิดไซส์สี่เซนนะฮะนี่ท่านผู้ชม นี่ครับปลาสลิดนะครับนี่นี่นี่มีปลาสลิดไซส์ใหญ่ด้วยฮะ ปลาหมอปลาหมอเท่าตัวเท่าปลานิลเลยนะ โอ้ใหญ่ อืม
เป็นไงเราหาว่าเราว่านไม่เต็มถังทีเราเอา
<laughs>
เออ
ทีเดียวก็เต็มอะ
เออ
โอ้ โหไซส์ใหญ่ว่ะ
ปลาหายากมั้งนะ
ตัวใหญ่ฮะ
ก็เล็กๆกว่านะ
อืมพี่มณีสามอีกรอบดิ
ต้องเอาอีก
สามอีกรอบเอาอีกเอาอีก
ดูเดี๋ยวแบงค์นะ
นู่นไปดักหน้านู้น
มาดักหน้าฮะเมื่อกี้ก็ปลาช่อนตัวใหญ่นะครับโอ้โหผมคือตอนนั้นผมไม่เห็นนะ คนหล่อทำไงก็หล่อนะฮะ หว่านแหก็แตกครับ
มันขึ้นอยู่กับแหเจ้าของแห
เอ้ย
แหมันหมานไง
ไปเดี๋ยวก็นี่ดูหมายกันครับผม หมายที่เราลุยกันก็จะเป็นหมาย คลองสองจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับที่นี่เขาไม่ค่อยหาปลานะครับผมเพราะว่าซ้ายขวาเลยนะบ่อปลาหมดเลยนะเนี่ย
ไปแล้วไฟไหม้แล้ว
นั่นไงเรียบร้อย นี่ฮะเดี๋ยวพี่มณีแกจะหว่านอย่างนี้นี่นี่นี่มีทางหว่านพอดีนะ
หลักว่า
หว่านเต็มๆเลยนะพี่ ไปแล้วโอ้โห ลุ้นครับลุ้นกันครับลุ้น เต็มแหไหมพี่ มีไหม
เป็นไง
มีตัวไหม
กับพี่เราเพิ่งว่าตรงใกล้กันนะ
อ๋อมันหว่านใกล้กันไม่มีตัวนะครับผม ไม่เจอตัวนะฮะ
โอ้แป๊บเดียวจะเต็มแล้วนี่หว่าของแท้นี่หว่าเนี่ย
โอ้ยของแท้ของแท้นะครับผม
โอ้โห ตอนนั้นเราด่านเดินจะไปสุดนู่นนะอันนี้แค่ปลาช่อนตัวเดียวก็เกือบครึ่งถังแล้ว
<laughs> ปลาช่อนมันตัวใหญ่ฮะ
โอ้ เทียทับได้เลยนะ
เกทับเลยแหละปลานิลแค่ตัว
ดอกเดียว
ปลาช่อนโลละเต็มที่โลร้อยยี่สิบบาทนะปลาช่อนนะฮะได้หนึ่งโล
ครับ เขาเขาเขาเรียกว่าดอกเดียวเกิด
ดอกเดียวเกินนะครับผม
ของแท้
คนมันจะเกิดคนมันจะเกิดอะยังไงมันก็เกิดอยู่เฉยก็เกิด
ฝีมือครับ เออ